ตอนนี้โลกเรากำลังใกล้จะแตกแล้ว เหลือเวลาอีกเพียง3 เดือน เพื่อจะช่วยโลกนี้ไว้เราจำเป็นต้องหาคริสตัล7ชิ้นให้ครบ จากนั้นระบบ Rainbow System ก็จะทำงาน พวกเราไม่ใช่ขโมยหรอกนะ เราแค่มาตามหาคริสตัลเท่านั้นน่ะ
คริสตัลเหรอ ที่นี่มีแต่น้ำแข็งเท่านั้นแล้วนะ
และเมืองที่เราไปตามหาคริสตัลชิ้นที่3เป็นเมืองที่มีแต่หิมะแล้วก็น้ำแข็ง พวกเราถูกเข้าใจผิดหาว่าเป็นขโมย และยังถูกมนุษย์หิมะตัวใหญ่ยักษ์เล่นงานแต่ว่าที่แท้พาโลเป็นคนควบคุมมนุษย์หิมะเพื่อจะแย่งชิงคริสตัลไป เจอแล้วคริสตัล ในที่สุดเราก็ได้คริสตัลมา3ชิ้นแล้ว แล้วคริสตัลชิ้นที่4ที่เราต้องไปหาล่ะ
ใช่แล้วเราต้องหาให้พบ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเอง
คงไม่ใช่ง่ายๆนะ ชิ้นต่อไปก็เหมือนกัน
ยังไงเราก็ต้องไปต่อนะ ถ้าเชื่อมั่นเราต้องทำได้
ตอนพาโทครอสออกปฏิบัติการ
เย้ทะเล ทะเล ทะเล
<laughs> ยอดเลย
วิวสวยมากเลย
ยาฮู ฮะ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 
รถดีใจน่าดูเลยนะ คงเพิ่งเคยเห็นทะเลเป็นครั้งแรก
ทะเลสวยขนาดนี้ยังมีหลงเหลืออยู่ให้เราเห็นอีก ก็แสดงว่าไฟจากสงครามไม่ได้ลุกลามมาถึงที่นี่
พอเห็นวิวสวยๆแบบนี้ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเคยเกิดสงครามมาก่อน
งั้นเรารีบไปต่อกันเถอะรีบไปหาคริสตัล เพื่อช่วยปกป้องความสวยงามเนี่ยไว้
จะไปหาที่ไหนกันล่ะอย่าบอกนะว่ามันอยู่ในทะเล อุ้ยหนาวจังเลย
ริก ตรงโน้นมีบ้านคนด้วยดูสินู่น
ฮะ หมดเวลาสนุกแล้วนะรอด รีบไปเถอะโซรอน
ได้เลย
ฮะ
เป็นอะไรไปเหรอฮะริก
เปล่าหรอกไม่มีอะไรไปกันเถอะไป
เออไป
เพลงนั่นน่ะเราจำได้ว่า
แม้พระจันทร์สวยจังเลยอะ
ฮะแต่ผมเห็นเป็นรูปแพนเค้กมากกว่านะริกฉันหิวจนแสบท้องแล้วนะเนี่ย
ที่ไหนสักที่ที่เมืองนี้ต้องมีคริสตัลอยู่แน่ๆหากันต่ออีกสักแป๊บนึงเถอะ ฮะ ตรงนั้นมีบ้านคนอยู่ด้วย
ริก
ก็ได้พอไปถึงบ้านหลังนั้นแล้วเราจะกินข้าวกันเลย
เย้ เย้
บ้านเก่าน่าดูเลยเนอะจนจะพังอยู่แล้ว
ยังก็ไม่มีใครอยู่เนี่ยนะ
สวัสดีครับมีใครอยู่บ้างไหมครับสวัสดีครับเอ้ยโอ้ยโอ้
อ๋อ
โอ้โห
โห
ฮะโอ้ย
โทษทุบให้มันเบาๆหน่อยไม่ได้หรือไงฮะริก
โทษทีนะคือมันพลั้งมือไปหน่อยอะฮะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
โอ้ยยังกับบ้านผีสิงแน่
กลับกันเถอะริกคงไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอก
นั่นสินะวันนี้พอแค่นี้ก็ได้
ไปทำอาหารอร่อยอร่อยให้กินเถอะนะโซลอน
เรียกฉันว่าเชฟสิ <laughs> อะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เพลงเมื่อกี้นี่ไง
เสียงดังมาจากข้างในอ่ะ
เพลงกล่อมเด็ก ฉันรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะ
ฟังแล้วนะยังขนลุกเลยอ่ะไม่รู้เป็นไง
ลองไปสำรวจดูมาหน่อยไหมลิก
ถ้าเกิดผีโผล่มาจะว่าไงล่ะลิกฉันว่าอย่าดีกว่านะ
ฮะ เอ้ยหรือว่านั่นจะเป็นฮะ
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
ฮะ
คริสตันนี่นา
เออ ใช่แล้วนี่คือคริสตัลชิ้นที่สี่แล้ว
อ๋อ
ฮะ
ใครน่ะถือวิสาสะเข้าบ้านคนอื่นมาทำอะไรกันน่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับคือว่าพวกเรา
หรือว่านายคือโซรอนใช่ไหม
ครับใช่แล้วครับใช่
นี่นายรู้จักเขาด้วยเหรอ
คือว่าฉัน
ริก
อ๋อ
ริกใช่ไหมจ๊ะ
ฮะ
โอ้
เออ
ดีใจจังที่ยังปลอดภัยเธอหายไปอยู่ไหนมาริกฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ
ริกโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
พวกคุณเป็นใครครับเนี่ย ฮะ
คงจะลืมฉันไปแล้วสินะ น่าสงสารจัง
หรือว่าพวกคุณคือ
อ๋อ
แต่ว่าสองคนนี่เขา
โซรอนนี่มันยังไงกันเนี่ยบอกฉันหน่อยสิ
นี่คุณยังไม่ตายเหรอเนี่ยฮะ ไลเฮริกกับคาเรนเฮริกเขาสองคนนี่เป็นพ่อของนายไงล่ะ
ฮะ
คุณพ่อกับคุณแม่ของลิกเหรอ
อ๋อ
แต่จำได้ว่า พ่อกับแม่ของฉันตายในอุบัติเหตุนี่นะ
พ่อครับแม่ครับ พ่อครับ แม่ครับ
ฉันส่งพ่อแม่ไปอยู่สวรรค์แล้วล่ะ
ที่ลูกตกใจนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะริกขอโทษด้วยนะที่เป็นแบบนี้ ตอนนั้นเราสองคนบาดเจ็บสาหัส โอ้เขาฟื้นแล้วเหรอเนี่ยฮะอาเรน เหรอ โล่งอกไปที พวกเธอยังปลอดภัย แล้วคุณพ่อก็ช่วยเอาไว้ได้อย่างปาฏิหาริย์เลย เธอสองคนตายไปแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะนะ ทำไมล่ะครับ อุบัติเหตุครั้งนี้มันเป็นแผนการที่จะทำลายห้องทดลอง เพื่อให้หุ่นรบพาโทคอสที่จะปกป้องระบบ Rainbow System เสร็จสมบูรณ์จำเป็นต้องเปลี่ยนที่ทำการทดลองนะ ผมเข้าใจแล้วครับ
และคืนนั้น พวกเราก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาล อ๋อ
แต่ว่าวันหนึ่ง ปู่ของลูกก็ส่งข่าวมาบอกพ่อว่าลูกน่ะหายตัวไปซะแล้ว
ฮะ
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วล่ะครับ เหตุผลก็คือว่าเราจัดพิธีศพทั้งที่ไม่มีศพด้วย
จำเพลงนี้ได้หรือเปล่าจ๊ะริก
จริงสิเพลงนี้ไง เพลงกล่อมที่แม่เคยเล่นให้ฟังเสมอเลย
ริก
แม่ครับ ทำไม ถึงปล่อยผมอยู่คนเดียว ผมคิดถึงแม่ผมคิดถึงทั้งพ่อกับแม่ แต่ว่าผมไม่รู้จะทำไง ใจร้ายที่สุดเลย
อย่าร้องไห้เลยริก
ผมคิดถึงแม่ครับแม่ครับอย่าหนีไปไหนอีกเลยนะครับอย่าทิ้งผมไว้คนเดียวอีกนะครับ พ่อครับ
ฉันอิจฉาจังเลยแต่ก็ดีใจกับลิกด้วย
อืม
<laughs> บ้านเก่าโทรมขนาดนี้เป็นใครก็ต้องนึกว่าเป็นบ้านผีสิง
ก็เราจะทำเป็นห้องทดลองลับๆอยู่แบบนี้มันสะดวกที่สุดแล้วนะแต่สุดท้ายบ้านก็เก่าโทรมลงทุกวันน่ะกลายเป็นบ้านผีสิงอย่างที่เห็นเนี่ยว่าแต่ริกหาคริสตัลไปถึงไหนแล้ว
หาได้3 ชิ้นแล้วล่ะครับที่เจอนี่เป็นชิ้นที่4แล้ว
งั้นเหรอ
อืม
มีอะไรเหรอโซลอน
เออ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 เปล่าครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับ
เออจริงสิริกเรื่องพาโทคอสน่ะความจริงมันใกล้เสร็จแล้วนะแต่ไปซ่อนไว้ที่อื่น
โอ้
พาโทคลอสน่ะขับได้แล้วเหรอครับผมอยากเห็นจังเลย
ฉันเองก็อยากจะให้มันขับได้นะแต่ว่าจะให้พาโทคอสทำงานได้จะไม่ต้องใช้คริสตัลนะ พ่อขอยืมคริสตัลที่มีอยู่ก่อนได้ไหม
อ๋อได้สิครับพ่อ
เขายังชั่วหน่อยนะทีนี้จะได้เริ่มลงมือทำมันเสร็จสักทีนะ
แต่ว่าคือว่ามัน
ฮะ
คือว่าพวกเราเนี่ยเอาคริสตัลไปซ่อนเอาไว้ก่อนที่จะมาที่นี่นะครับเนี่ยทำไง
ฮะ
งั้นก็น่าเสียดายมากเลยนะ
แต่ว่าไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับมันอยู่ใกล้ๆนี่เองไว้พรุ่งนี้ผมจะไปเอามาให้ก็แล้วกัน
ไอ้ยาฮ่าฮ่าฮ่าฮะฮะเฮ้ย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 ฮ่าฮ่า
เย้ เย้
อ้าย
ฮะ
นี่โถ่
กระโดดค่ะ
ยื
เย้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย เฮ้ย
ย
เฮ้ยเธอทำอะไรของเธอน่ะฟาร่า
ฉันเจ็บนะเนี่ย
บนเตียงมันไม่ใช่ที่เล่นนะจ๊ะเอ๊ะ
อืมเออ
โซรอน เป็นอะไรไปอะฮะโซรอน
ก็นิดหน่อย
โซรอนเมื่อกี้นี่นายโกหกไปทำไมกันเนี่ย
ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะพวกเขาอาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้
ฮะ
ตัวปลอมเหรอมีอะไรพิสูจน์ล่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่ของลิงนั่นเหรอ
ไหนช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ
ฉันก็ยังไม่มั่นใจนะเพียงแต่ว่านึกสังหรณ์ใจอยู่เท่านั้นเอง
แค่นั้นนายก็ระแวงอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้นี่ตอนเจอกันพอรู้ว่าเป็นพ่อกับแม่ฉันดีใจมากเลย โซรอนนายใจร้ายมากนะบอกฉันมาสิ ว่านายสังหรณ์ผิดไป จะให้ฉันเชื่อสังหรณ์นายจะทำไม่ได้หรอกนะ
ริกฉันเข้าใจหัวอกของนายนะแต่ว่าครั้งนี้ฉันต้องขอโทษด้วย
ถ้างั้นน่ะนายมีหลักฐานอะไรบอกมาสิ
ตอนที่กินข้าวอยู่ไรเฮริกใช้มือขวาจับมีดอยู่
ฮะ
ลองดูที่รูปนี่สิ พ่อของเธอนะเขาถนัดมือซ้ายฉันยังจำได้นะ
ถนัดมือซ้ายอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นสองคนนั่นล่ะ แต่ว่าทำไมต้องโกหกกันด้วย
อย่าเพิ่งเศร้าไปเลยนะต้องเข้มแข็งเอาไว้ก่อนนะริก
ริก
ฮะเป็นไรไปอะฟาร่า
ฮะ
เหมือนใครเรียกฉันเหมือนใครกำลังเรียกพวกเราอยู่น่ะ
ฮะ
โทรจิตเหรอ
ฮะ
จากข้างล่างนี่แหละ
เฮ้ยที่นี่มัน
อุปกรณ์ทดลองพาโทคอสยังไงล่ะ
งั้นแสดงว่าที่นี่ก็คือ
ต้องมีพาโทคลอสซ่อนอยู่นะสิ
พาโทครอสอย่างนั้นเหรอมันอาจจะไม่อยู่ที่นี่ก็ได้นะ เป็นไรไปอ่ะ
ฉันได้ยินอีกแล้วมันเหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะไปดูกันเถอะ มาล็อกกุญแจอยู่อ่ะเอ้ยเฮ้ยโถ่เฮ้ย
เดี๋ยวฉันจัดการให้เองไม่ต้องห่วง
มืดตื้อๆมองไม่เห็นอะไรเลย
แต่ต้องมีคนอยู่แน่ๆนะ
ลองไปดูกันเถอะ ฟาร่าเธอยังรู้สึกไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะทำอะไรอ่ะปล่อยนะ
ปล่อยนะปล่อยพวกเขา
ฮะ
บอกให้ปล่อยพวกเขาเดี๋ยวนี้ได้ยินไหม
อ๋อ
พวกนายเป็นใครบอกมานะ
หรือว่านี่ นี่มาอะไรกันเนี่ยโผล่มาอีกแล้วเหรอเหมือนสองคนนั่นเปียบเลย พวกคุณสองคนเป็นใครกันเนี่ย
คราวนี้จะทำอะไรกันอีกล่ะ
คือ
เลิกพยายามได้แล้วนะ ยังไงพวกเราก็ไม่ร่วมมือกับอาบิสหรอก
เดี๋ยวก่อนสิครับเข้าใจผิดแล้วละมั้ง
ฉันไม่มีอะไรจะพูดด้วยแล้วกลับไปซะ พยายามไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก มันหมายความว่ายังไงกันน่ะริก เอ๊ะว่าไงนะ ริกเหรอเธอชื่อริกเหรอ
ใช่ครับ
หรือว่าเธอกับดร.เฮริกจะเป็น
เขาเป็นปู่ของผมเองฮะคุณ
อ๋อจริงเหรอเนี่ย งั้นเธอก็เป็น
ลูกชายของเราไงเล่า
จริงด้วยดูสิหน้ายังมีเขาเหมือนตอนเด็กๆแล้วลูกเราก็มาหาเราจริงๆ
แล้วนายก็โซรอนนะนายคือโซรอนใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับผมเองดร.เฮริก
โซรอนนายพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
คราวนี้แหละนะริกพ่อแม่จริงๆของนายแล้วเนี่ย
อ๋อ
ดูให้เต็มตาสิริก
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่คะ
คุณพ่อคุณแม่ของริกโผล่มาให้เห็นตั้งสองคนแน่
แต่พวกเราเป็นตัวปลอมนะ
อ๋อ
อาบิสมันพยายามกำจัดพาโทคอสที่คอยปกป้องระบบ Rainbow System แต่ว่าเราก็แอบค้นคว้าจนในที่สุดพาโทคอสก็เสร็จสมบูรณ์ แต่ว่าตอนที่ขนไปไว้ที่ฐานใต้ทะเลลึกอาบิสมันตามมาจนเจอนะ
หยุดนะอย่าขยับ บอกให้หยุด
นั่นคริสตัลนี่ มันแย่งคริสตัลจากเราไป แต่ว่า คริสตัลที่เราครอบครองอยู่มีเพียงชิ้นเดียวเองอะ และจากนั้นพวกมันก็ปลอมตัวเป็นเรา
แล้วก็ขังพวกเราเอาไว้ แล้วก็รอให้พวกเธอมาตามหาคริสตัลที่นี่
พวกมันเป็นหุ่นอัลลอยที่อาบิสสร้างขึ้นมา
อ๋อหุ่นอัลลอยของดร.อาบิสเหรอฮะ แม่ครับ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับแม่ แม่ครับ
ริกแม่ดีใจที่ได้เจอลูกแม่ดีใจจริงๆ
แม่ครับ สัมผัสนี่แหละฮะ กลิ่นหอมของแม่ เรานึกออกแล้วล่ะ เพลงกล่อมของแม่นะ
ฟาร่า
อ๋อ
แม่ครับ แม่ครับแม่ไม่เป็นไรนะ
เพราะโดนขังไว้ที่นี่ตลอดเลย
ฮะอยู่นี่ตลอดเลยเหรอ มันร้ายกาจจริงๆแบบนี้ให้อภัยไม่ได้แล้ว โซรอนฝากดูพ่อกับแม่ด้วยนะ
อ๋อ
ฉันจะไปเอาคริสตัลกลับมา
อ๋อ
อ๋อ
ริก
ไม่ต้องห่วงครับแม่
อ๋อ
เฮ้ย
ริกหายไปไหนมาน่ะ
คือไปเดินเล่นนะครับ
เป็นอะไรไปล่ะริกไม่เห็นต้องปิดบังแม่เลยนี่
แม่ก็เหมือนกันละครับ
เอ๊ะ
เผยหน้าที่แท้จริงออกมาให้เห็นดีกว่าเนอะ
ว่าไงนะ
เลิกเล่นละครตบตาได้แล้ว ยังไงฉันก็ไม่ให้คริสตัลนี่หรอก
อ๋อ งั้นคงอยากจะเห็นร่างจริงของหุ่นอันดรอยอย่างฉันสินะ
ฮะ
ในเมื่อฉันเผยร่างจริงก็ไม่ต้องเล่นละครกันแล้ว เอาคริสตัลมาทั้งหมดส่งมาให้ฉันซะดีๆ
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยนี่ เออฮะ อ๋อ เฮ้ย
มีอะไรจะสั่งเสียก็รีบพูดมาซะ ว่าไง
เฮ้ยโซลอน
บริกรีบหนีไป
ตกแล้ว
เออ
ฮะริก
ยายโอ้ย
พวกมันพาลายกับคาเรนไปด้วยนะ
อะไรนะ
แต่เราไม่ต้องรีบร้อนหรอก
ริกบาดเจ็บหรือเปล่าลูก
ต้องขอบคุณโซรอนนะครับแล้วก็รอดด้วย
โอ๊ย
เฮ้ยฮะ รถฉันขับเอง เฮ้ย คุณเป็นแบบนี้ไม่ดีแน่
เราต้องแย่แน่เลย ข้างหน้าทางตันทำไงดีอะ
ฉันจัดการเอง ย้าย เฮ้ยตกแล้วตกแล้ว ระวัง
ยะเฮชโยจะโอ้ย
เดี๋ยว
ฮะมันยังตามเรามาอยู่เลย
เฮ้ยสงสัยเราจะประมาทพวกมันไม่ได้ต่อไปแล้วละพวกเนี้ย มันหนีไปได้ดร.อาบิสไม่ปล่อยเราไว้แน่เลย
ความเร็วแค่นั้นไม่เท่าไรหรอกนะ
จัดการกับมัน อย่า ริกคราวนี้มันมาจากด้านหน้า
ฮะ
นี่สำเร็จแล้วฮะ
รถเตรียมคริสตัลไว้เร็ว
ฮะ
เราจะทำให้พาโทครอสทำงานนะเราจะไม่ต้องใช้คริสตัลเป็นพลังงานด้วยละ
นั่นสินะครับ โซรอน
ฉันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
นี่ไง
ถ้าอย่างนั้นริก หมุนมอนิเตอร์ตรงกลางไปทางขวาหน่อยสิแล้วเข้า
ฮะ
รีบหมุนเข้าสิ
ตกลงครับ ฮะ นี่เหรอ
ใช่แล้วนี่แหละพาโทครอสละ
พาโทครอส
สัญลักษณ์ที่อยู่ขวามือของลูกเนี่ยก็คือกุญแจนะ ให้พาโทครอสทำงานไง และเพื่อจะให้ Rainbow System ปกป้องโลก เราจะไปต้องให้หุ่นรบพาโทครอสทำงาน โซรอน ติดตั้งคริสตัลได้แล้ว
ได้แล้วครับ
โซรอนเร็วๆเข้าพวกมันมาแล้ว ฮะแย่แล้วโซรอน
ไม่เป็นไร ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
ยาย
พวกมันคิดจะทำอะไรกันนะ
นี่ทีนี้ก็เริ่มปลดล็อกได้แล้ว พาโทคอส ในที่สุดพาโทคอสก็ทำงานได้แล้ว
ถึงตัวมันจะใหญ่ก็เถอะ แต่ฝีมือจะแค่ไหนกันเชียว
อย่างนั้นรีบจัดการมันเลย
ได้เลย